สวัสดีครับ วันนี้ผมจะเอาพัสดุของ MAXSAKER มาเปิดดูนะครับว่าข้างในนั้นจะมีอะไรสำหรับคนที่รู้อยู่แล้วและจำชื่อได้ก็จะรู้นะครับว่าข้างในนี้มีอะไร เอาเป็นว่า spoil บอกเลยแล้วกันนะครับว่าข้างในนี้เป็นพวงกุญแจอะคริลิกนะครับซีรีส์ bottleman ดี เอ็กซ์ นั่นเองที่ได้เปิด Pre-order เอาไว้ แล้วก็ของเพิ่งส่งมาถึงมือสดๆร้อนๆเลยนะครับผมนี่ก็ถือว่าเขาแพ็กเกจมาได้อย่างดีเลยนะครับ แถมยังใส่ใจลูกค้านะครับ เขียน thank you ด้วยลายมือด้วยนะครับผม อ่า เดี๋ยวเราไปเปิดแพ็กเกจดูกันเลยดีกว่านะครับ ว่าของข้างในนั้นจะตรงปกอย่างที่เราเห็นเห็นกันหรือเปล่านะครับ แต่บอกเลยว่าเขาเป็นคนที่ทำงานแฟนเมดได้ค่อนข้างดีเลยนะครับ ตั้งแต่เห็นคอนเซ็ปต์งานแล้วก็ชอบลายเส้นมากๆนะครับผม อ่ะแล้วผมก็มีไอเดียที่อยากจะมาทำอะไรสักอย่างหนึ่งด้วย เดี๋ยวเราไปตามดูกันนะครับ นี่เป็นไงล่ะ สวยงามมากๆเลยครับพวงกุญแจ ก็คุ้มค่ากับที่รอคอยแล้วก็คุ้มค่ากับเงินที่เราได้ pre-order ไปนะครับผม คุณภาพงานนี่แบบบอกเลยว่าสวยงามมากๆ เดี๋ยวเราไปดูเนื้องานพร้อมๆกันเลยนะครับ นี่เป็นไง อย่างแจมมาแบบคมกริบอะแล้วที่ผมสั่งมาแบบอย่างละตัวเนี่ย ผมมีไอเดียอยู่ด้วยนะครับว่าจะเอาไปทำอะไรต่อนะครับ เดี๋ยวพอให้ดูรายละเอียดครบทั้งสี่ตัวแล้วเนี่ย เดี๋ยวผมจะให้ดูว่าผมจะเอาสี่ตัวนี้ไปทำอะไรนะครับ เดี๋ยวเราไปตามดูกันเลยดีกว่านะครับว่าจะเป็นยังไง